สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำโปสเตอร์เกี่ยวกับสินค้านะคะ สินค้าโปสเตอร์ของเรานะคะ ก็จะเป็นสินค้าเกี่ยวกับโปสเตอร์แว่นตานะคะ อันนี้เราก็ได้ออกแบบไว้แล้วนะคะ ว่าเราจะทำแบบนี้นะคะ เราก็จะมาลองทำอีกทีหนึ่งเลยนะคะ ไปทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะให้เรา new แล้วก็ใช้ขนาดเป็น เอ สี่ นะคะ โปสเตอร์ของเรานะคะ จากนั้นนะคะ ให้เรามาเลือกตรงนี้นะคะ เราก็ทำสีพื้นหลังเลยค่ะ อ่า แล้วเมื่อเราได้สีพื้นหลังแล้วนะคะ อ่า ตัวตรงนี้นะคะที่เป็นสีน้ำตาลนะคะ เราก็ดูดสีมาไว้เลยนะคะ อ่า เมื่อเราดูดสีนะคะ เราก็จะทำเป็นแบบโค้งแบบนี้นะคะ เราก็มาใช้ตัวนี้นะคะ แล้วก็เพิ่ม layer นะคะ เราก็ อ่า ลาก กะให้มันพอดีค่ะ ลากไปเลยค่ะ อ่ะ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วค่ะ เราก็ ตรงนี้เราก็จะทำให้มันเป็นเส้นโค้งเว้าอย่างนี้นะคะ อ่ะ อ่า แบบนี้นะคะ เราแล้วแต่เราจะออกแบบเลยนะคะ ตามสไตล์เราเลยนะคะ อ่าค่ะ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นนะคะให้เราไปเทสีตรงพื้นหลังตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็เลือกสีไว้แล้วนะคะ แล้วก็มาทำ อ่ะ เท เทสี ตรงนี้นะคะ อ่ะ อืม อ่ะ แล้วก็เทสี ลองดูนะคะว่าจะเทได้หรือเปล่า ทำไม อ่ะ เนี่ยค่ะ เราได้แล้วนะคะ เราต้องกดคลิกตรงนี้นะคะ Gradient นะคะ อ่า เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะ ให้เรากด อ่า ตรงนี้นะคะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ ให้เราไปเอารูปมาที่เราตัดไว้แล้วนะคะ อ่า ให้เราเอามา แล้วก็มาใส่ตรงนี้เลยนะคะ เราก็จะได้แบบนี้ แล้วก็ถ้าเราจะขยายรูปนะคะ ให้กด คอนโทรล ที นะคะ แล้วก็ขยายรูปเลยค่ะ เอาพอดีกับตัวที่เราต้องการนะคะ อ่า ถ้าสมมติว่าเส้นเราไม่พอใจนะคะ เราแก้ไขได้นะคะ แล้วก็กดที่ตรงนี้ใหม่นะคะ อืม แก้ไข อืมค่ะ มันก็ เส้นก็จะมาแก้ไขให้เรานะคะ อ่า เราเป็นมุมตรง อ่า แบบนี้ได้แล้วนะคะ อ่า เนี่ยค่ะ เพราะว่าเราออกแบบเป็นแบบนี้ได้เลยค่ะ ตรงนี้ก็จะ โค้งอ่ะ อ่า แบบนี้ค่ะ เราได้แล้วนะคะ อ่า อันนี้เราก็จะประมาณนี้ ถ้าสมมุติว่าเราตัดรูปไม่หมดนะคะ อ่ะ คอนโทรล บวก แล้วก็ไปลบที่เราตัดไม่หมดออกได้เลยนะคะ อ๋อ ย้ายไป แล้วก็ปรับ มันพอดีนะคะ อ่า เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็ไปออกแบบ พวกตัวหนังสือ พวกโลโก้ที่เราเตรียมไว้แล้วเอามาใส่กับรูปภาพที่เราได้จัดวางไว้แล้วนะคะ จากนั้นนะคะเรา